สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการซ่อมสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะสังเกตว่า วงจรเขานะครับ พังไปละนะครับ ซ่อมไม่ได้ละ เราได้ทำการนะครับ ซื้อบอร์ดแยกมาใส่นี่นะครับ นี่คือตัวอย่าง B บวก B ลบนี่คือแบตเตอรี่ L ลบ L บวกก็คือโหลดหรือว่า LED นะครับ ไฟของโหลดนะ แล้วก็ S ลบ S บวกก็คือไฟจากโซล่านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ จะไม่มีรีโมทนะ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ต่อเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้ไฟจากโซล่านะครับ อันนี้ไฟจากแบตเตอรี่ อันนี้ไฟจากโหลด LED ทีนี้ผมจะให้เทคนิคนะครับว่าเราจะต่อยังไง <coughs> ในนี้เนี่ยมันมีความต้านทานของพวก IC เดิมอยู่นะครับในบอร์ดเดิมเนี่ยมีความต้านทานนะครับ ต่อไปเนี่ยความสว่างของเขานะครับ มันจะไม่เต็มที่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ดูนะ อันนี้เข้าสว่างนะครับ แต่สว่างไม่เต็มที่ ทีนี้เราจะจัมป์นะครับ จัมป์ขั้วบวกนะครับ ฝั่งไฟเข้าของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเข้ามา IC ขาตะขาบตรงสีเหลืองที่ผมต่อไว้นะครับ มันจะอยู่ขาที่ 2 ของขาตะขาบนะครับ ขาที่ 2เพื่อนๆอาจจะไม่เห็น เห็นไม่ชัดนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อันนี้คือมันยังไม่สว่างมากนะมองในกล้องอาจจะดูสว่างนะครับ ทีนี้ผมจะจำให้ดูว่ามันจะสว่างได้อีกนะครับ นี่นะครับ เทคนิคการจัมป์นะครับ นั่นเห็นไหม <coughs> นี่นะครับ เราต้องจำรัดนะครับ จุดตำแหน่งตรงไฟเข้าเป็นไฟจากแผงเข้านะครับ จำรัด <coughs> เข้าตรงนี้นะครับ นี่ตำแหน่งตรงนี้ เพื่อที่จะเอาความสว่างสุดๆของเขานะเป็นขาที่ 2 ของ IC ขาตะขาบ 8 ขานะครับ ขาที่ 2 เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็น เห็นไม่ชัดนะครับ ขอถอด สายออกก่อน นี่นะครับ ผมเอาไฟเข้าตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ เป็นขั้วบวกนะ เราจะจั๊มสายตำแหน่งตรงนี้ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ไม่มีแผงละ เราจั๊มเฉยๆนะ จั๊มสายเข้านะครับ หาตำแหน่งนี้ แบบเมื่อกี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะครับ บักกี้เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ความสว่างก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ก็คือเทคนิคการจั๊ม เมื่อเราต่อครบเสร็จเนี่ยก็เทสนะครับ ประกอบจบงานนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จั๊มรัดละเรียบร้อยนะครับ จั๊มตรงนี้เรียบร้อย นี่นะครับ ผมก็จะทำการเทสให้ดูนะครับ ดูนะ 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 ฟึบ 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 นี่สว่าง สว่างจ้าเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ก็ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ดีๆนะครับ แล้วก็ประกอบจบงานได้นะครับ